รายการในวันนี้ค่ะ สำหรับศูนย์วิจัยปัญหาสุรานะคะก็เป็นองค์กรนะคะภายใต้สำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศนะคะ โดยได้ วิจัยปัญหาสุรานะคะได้คัดกรองกลั่นกรองมาแล้วนะคะในสิบประเด็นสถาน
ผมก็จะอนุญาตนำเสนอไปถึงสถานการณ์ที่แปดนะครับแล้วก็อาจารย์สุรศักดิ์จะนำเสนอสถานการณ์ที่เก้า ครับกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้อง สื่อมวลชนนะครับแล้วก็น้องๆเยาวชนครับ
จังหวัดพศสองห้าห้าสี่นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีและขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวในวันนี้นะคะแล้วก็ดิฉันนะคะ
ยกมาเป็นสิบประเด็นสำคัญนะครับมาเล่าให้ท่านผู้มีเกียรติฟังว่าอยากต่อได้ง่ายครับก็รบกวนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีในการนำเสนอครับ เราทำออกมาแทบทุกปีนะครับก็เป็นระดับประเทศนะครับอีกเล่มหนึ่งว่าภายใต้ เรียกว่าสถานการณ์ท้องทะเลที่มากนะครับจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่วัยทำงานก็ลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าสถานการณ์การดื่มของผู้หญิงและเยาว
ครับในประชากรในแต่ละจังหวัด คราวนี้ข้อมูลที่เราได้มานะครับ ถ้าหากว่าดูจากภาพนะครับจะเป็นแผนที่ของประเทศไทยเราอาจจะคุ้น นะฮะ เราให้คะแนนอย่างนี้นะครับคำนวณง่ายๆก็คือเอาคะแนนทั้งหมดมารวมกันแล้วมีคะแนนจากศูนย์ถึงหนึ่งจังหวัดที่มีค่าเข้าใกล้หนึ่งที่สุดเนี่ยคือจังหวัดที่คิดว่า
ก็ขอบคุณ คุณหมอเมฆขอบคุณทางมหาวิทยาลัยขอบคุณทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชมรมที่ช่วยกันผมถือว่าทั้งหมดเป็นภาคีแล้วก็อยากให้พี่น้องผู้สื่อข่าวเป็นภาคี